หญิงสาวยากจนแต่งงานกับมหาเศรษฐีวัย เจ็ดสิบสาม ปีหลังจากผ่านไปหนึ่งสัปดาห์เธอช็อกเมื่อเห็นสิ่งที่เกิดขึ้น บ้านหลังใหญ่ตั้งตระหง่านกลางสวนกว้าง ต้นไม้สูงล้อมรอบราวกับป้อมปราการ ลมกลางคืนพัดแรงทำให้ใบไม้เสียดสีกันเกิดเสียงแผ่วเบา หญิงสาวก้าวเข้ามาในห้องโถงหัวใจเต้นแรง พื้นไม้ขัดมันสะท้อนแสงไฟระย้า กลิ่นหอมของดอกไม้ประดับเจือปนกับกลิ่นเก่าของไม้โบราณ เธอใช้ชีวิตอยู่ที่นี่มาได้เพียงหนึ่งสัปดาห์ ทุกอย่างหรูหราเกินกว่าที่เธอเคยจินตนาการ แต่บางอย่างกลับทำให้เธอรู้สึกไม่สบายใจ มหาเศรษฐีวัย เจ็ดสิบสาม ปีสามีของเธอแทบไม่ออกจากห้องนอน เขาพูดน้อยสีหน้าสงบนิ่งราวกับซ่อนอะไรบางอย่าง คืนแรกของการแต่งงานเขาเพียงมองเธอเงียบ ฮ่าฮ่า ไม่มีการสัมผัสไม่มีคำพูดหวาน เพียงแค่ยิ้มบางๆแล้วปิดไฟนอน เธอพยายามคิดว่าเป็นเพราะอายุที่มากแล้ว แต่ความรู้สึกแปลกๆเริ่มก่อตัวในใจ คืนหนึ่งเธอตื่นขึ้นมากลางดึก เสียงดังแกรกๆจากทางเดินด้านนอก หัวใจเธอเต้นรัว เธอค่อยๆลุกขึ้นจากเตียง เปิดประตูออกไปช้า ฮ่าฮ่า ทางเดินมืดสนิทมีเพียงแสงจันทร์ลอดผ่านหน้าต่าง อากาศเย็นแยะเยือกจนเธอขนลุก เสียงนั้นยังคงดังอยู่ เหมือนมีบางอย่างกำลังเคลื่อนไหวในความมืด เธอก้าวไปข้างหน้าทีละก้าว สายตาจับจ้องไปที่บันไดไม้เก่า เสียงนั้นดังขึ้น เหมือนเสียงของบางสิ่งที่ลากไปกับพื้น เธอหยุดนิ่ง หายใจติดขัด สิ่งที่เธอเห็นตรงหน้านั้นทำให้ร่างกายของเธอเย็นเฉียบ เธอยืนตัวแข็ง หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุออกมา ข้างล่างบันได เงาดำเคลื่อนไหวช้าๆบนพื้น มันยาวผิดธรรมชาติ เหมือนร่างของบางสิ่งที่ไม่ใช่คน เธอกลืนน้ำลายอย่างยากลำบาก แสงจันทร์สาดส่องลอดหน้าต่าง เผยให้เห็น ขาของใครบางคน แต่ร่างกายส่วนบนกลับบิดเบี้ยวผิดรูป เหมือนถูกหักในมุมที่เป็นไปไม่ได้ เธอแทบกรีดร้องแต่เสียงกลับติดอยู่ในลำคอ ร่างนั้นขยับช้าๆลากไปตามพื้น เสียงดังแกรกๆ เหมือนมีบางอย่างกำลังถูกดึงไปข้างหน้า เธอถอยหลังอย่างระวัง แต่พื้นไม้ใต้เท้ากลับส่งเสียงดังเอียด เงานั้นหยุดชะงัก เธอกลั้นหายใจ หัวใจเต้นระรัว ร่างนั้นค่อยๆหันมา ดวงตาขาวโพลนไม่มีตาดำ ริมฝีปากซีดเซียวแสแยะยิ้มกว้าง รอยยิ้มนั้นกว้างผิดธรรมชาติ กว้างจนแทบฉีกไปถึงหู เธอรู้สึกเหมือนขาจะหมดแรง อากาศรอบตัวเย็นเยียบจนเสียวสันหลัง ร่างนั้นขยับเข้ามาใกล้ เสียงกระซิบแผ่วเบาดังมาจากความมืด เธอได้ยินชื่อของตัวเอง เสียงนั้นแหบพร่าและเต็มไปด้วยความเย็นชา เธอเบิกตากว้างจ้องมองสิ่งที่อยู่ตรงหน้า แล้วก็ต้องตกใจสุดขีด ใบหน้านั้น คือใบหน้าของสามีเธอเอง เธอแทบหยุดหายใจ ขาทั้งสองข้างสั่นจนแทบทรงตัวไม่อยู่ ใบหน้าของสามีเธอ แต่ผิดปกติอย่างน่าสะพรึงกลัว ผิวหนังซีดเผือดเหมือนไร้เลือดหล่อเลี้ยง ดวงตาขาวโพลนไร้แววชีวิต ริมฝีปากฉีกยิ้มกว้างผิดธรรมชาติ ลมหายใจของเธอเริ่มขาดห่วง ร่างนั้นขยับเข้ามาใกล้ เสียงขูดลากของเท้าเปลือยเปล่าบนพื้นไม้ดังขึ้นทุกครั้งที่มันขยับ เธอก้าวถอยหลังอย่างหวาดกลัว แต่ชนเข้ากับผนังเย็นเยียบ หนีไม่ได้ เงาดำของร่างนั้นทอดยาวเข้าหาเธอ เธอพยายามกลั้นเสียงกรีดร้อง เสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้นอีกครั้ง ทำไมเธอถึงกลัวฉัน เสียงนั้นเย็นชาลึกทุ้มราวกับไม่ใช่เสียงของมนุษย์ เธอส่ายหน้าน้ำตาคลอเบ้า ริมฝีปากสั่นระริกแต่พูดอะไรไม่ออก ร่างนั้นหยุดชะงักอยู่ตรงหน้า เธอได้กลิ่นบางอย่างโชยมา กลิ่นเหม็นเน่ารุนแรงราวกับเนื้อที่กำลังเน่าเปื่อย เธอแทบอาเจียน หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกเจ็บ ร่างนั้นก้มหน้าลงมาใกล้ จนเธอสามารถมองเห็นผิวหนังที่แตกลอก เผยให้เห็นเนื้อสีดำคล้ำด้านใต้ เธอเบิกตากว้างจ้องมองด้วยความสยอง นี่ไม่ใช่คน นี่ไม่ใช่สามีของเธอ มันคือบางสิ่งที่อยู่ในร่างของเขา บางสิ่งที่ไม่ควรมีอยู่บนโลกนี้ เธออยากกรีดร้องแต่เสียงกลับไม่ออกจากลำคอ ร่างนั้นเอื้อมมือขึ้นมา นิ้วเรียวยาวผิดมนุษย์ค่อยๆเอื้อมมาสัมผัสใบหน้าของเธอ สัมผัสเย็นเฉียบราวกับมือของคนตาย เธอตัวแข็งทื่อร่างกายไม่เชื่อฟัง แล้วเสียงหัวเราะเบาๆก็ดังขึ้น หัวเราะในลำคอ แต่ฟังดูเหมือนเสียงของใครหลายคนซ้อนกัน เธอเบิกตากว้างขึ้นกว่าเดิม ก่อนที่ร่างนั้นจะกระซิบข้างหูเธอเบา ฮ่าฮ่า เธอแทบหยุดหายใจ ร่างนั้นยังคงยืนอยู่ตรงหน้า ดวงตาขาวโพลนจ้องมองเธอไม่กระพริบ รอยยิ้มกว้างยังคงฉีกจนเห็นเหงือกดำคล้ำ เสียงกระซิบเมื่อครู่ยังดังก้องอยู่ในหัวของเธอ เธอคิดว่าเธอแต่งงานกับใครกันแน่ เธอสั่นไปทั้งตัว เหงื่อเย็นไหลซึมตามแผ่นหลัง นี่ไม่ใช่ความฝัน มันคือความจริง ความจริงที่เธอไม่อาจหนีได้ เธอพยายามกลืนน้ำลายแต่ลำคอแห้งผาก ขาขยับไม่ได้ เหมือนร่างกายถูกตรึงอยู่กับที่ ร่างนั้นค่อยๆก้าวเข้าใกล้อีกนิด กลิ่นเหม็นเน่าแรงขึ้น เหมือนซากศพที่ถูกทิ้งไว้นานหลายวัน เธออยากร้องไห้ อยากตื่นจากฝันร้ายนี้ แต่เธอรู้ มันไม่ใช่ฝัน เธอสูดลมหายใจเข้าเฮือกใหญ่ พยายามบังคับตัวเองให้ตั้งสติ เธอต้องหนี เธอต้องออกไปจากที่นี่ แต่ก่อนที่เธอจะขยับตัว ร่างนั้นก็พูดขึ้นอีกครั้ง เสียงทุ้มต่ำแหบพร่าราวกับไม่ใช่เสียงของคนเดียว เธอคิดว่าเขายังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า เธอเบิกตากว้าง ความหนาวเย็นแล่นขึ้นมาตามกระดูกสันหลัง หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกเหมือนจะระเบิดออกมา อะไรนะ หมายความว่ายังไง เธอกระซิบเสียงสั่น ร่างนั้นหัวเราะเบา ฮ่าฮ่า หัวเราะในลำคอ เสียงเหมือนดังมาจากที่ไกล ฮ่าฮ่า แต่ขณะเดียวกันก็ดังอยู่ข้างหูของเธอ ฉันไม่ใช่เขา รอยยิ้มของมันกว้างขึ้นอีก เขาตายไปตั้งแต่คืนแรกของการแต่งงานแล้ว เธอสะดุ้งสุดตัว มือเย็นเฉียบของมันเอื้อมมาจับไหล่เธอไว้แน่น เล็บยาวกดลงบนผิว เธอหายใจหอบแรง ร่างกายสั่นสะท้านไปทั้งตัว เธอส่ายหน้าช้า ฮ่าฮ่า ไม่จริง เสียงของเธอแผ่วเบา เธออยากจะวิ่งหนี แต่ร่างนั้นไม่ปล่อยเธอไปง่าย ฮ่าฮ่า ฉันอยู่ที่นี่มาตลอด มันกระซิบข้างหูเธอ เสียงนั้นเต็มไปด้วยความเย็นชา เธอหลับตาแน่นน้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว แล้วที่เธอนอนด้วยทุกคืน ร่างนั้นหัวเราะแผ่วเบา เสียงหัวเราะเย็นยะเยือก มันเป็นตัวอะไรล่ะ เธอรู้สึกเหมือนเลือดในร่างกายเย็นเฉียบ หัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดออกจากอก คำพูดของมันสะท้อนก้องอยู่ในหัว แล้วที่เธอนอนด้วยทุกคืนมันเป็นตัวอะไรล่ะ เธอส่ายหน้าแรง ฮ่าฮ่า ไม่อยากเชื่อ ไม่อยากยอมรับ แต่เธอจำได้ คืนแรกหลังแต่งงาน ร่างของสามีที่นอนอยู่ข้าง ฮ่าฮ่า เย็นกว่าปกติ แขนที่กอดเธอไว้ แข็งทื่อ หายใจช้าราวกับแทบไม่มีชีวิต แต่เธอคิดว่าเป็นเพราะอายุที่มากของเขา แล้วทุกคืนหลังจากนั้น กลิ่นเหม็นแปลกๆที่เธอคิดว่าเป็นกลิ่นยา สัมผัสเย็นยะเยือกของมือที่ลูบไล้ผิวเธอ ทุกครั้งที่เธอลืมตาตื่นขึ้นมากลางดึก ดวงตาของเขามักจ้องมองเธออยู่แล้ว ไม่เคยหลับเลยสักคืนเดียว เธอกลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบาก ร่างนั้นก้มลงมาใกล้ เสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้นข้างหู เธอรู้ตัวหรือเปล่าว่าเธอแบ่งเตียงให้กับใคร เธอสะดุ้งสุดตัวพยายามผลักมันออก แต่มือเย็นเฉียบของมันกำแน่น เล็บยาวจิกลงบนแขนเธอจนรู้สึกถึงความเจ็บ เธอหวีดร้องสุดเสียง ดิ้นรนสุดแรงเพื่อให้หลุดจากมือมัน แล้วเธอก็เห็น เงาสะท้อนของตัวเองในกระจกฝั่งตรงข้าม แต่สิ่งที่อยู่ข้างๆเธอ ไม่ใช่คน เป็นร่างสีดำคล้ำผอมแห้งเหมือนศพแห้ง ดวงตาขาวโพลนไร้แววชีวิต ริมฝีปากแห้งแตกแต่ยังคงฉีกยิ้มกว้าง เธอกรีดร้องอีกครั้ง เสียงก้องสะท้อนทั่วห้อง ร่างนั้นหัวเราะเบา ฮ่าฮ่า ฉันเฝ้าดูเธอทุกคืน เธอสั่นไปทั้งตัวพยายามขยับตัวถอยหลัง แต่ขากลับหมดแรง เธอล้มลงกับพื้น เสียงหัวเราะของมันดังก้อง ดังกว่าครั้งไหน ฮ่าฮ่า เหมือนเสียงของใครหลายคนซ้อนกัน เธออยากตื่นจากฝันร้ายนี้ แต่เธอรู้ดี นี่ไม่ใช่ฝัน นี่คือความจริง แล้วเธอจะหนีจากมันได้หรือไม่ เธอหอบหายใจแรง มือสั่นสะท้านพยายามพยุงตัวเองขึ้นจากพื้น แต่ร่างกายหนักอึ้งเหมือนถูกตรึงไว้ด้วยพลังบางอย่าง เงาดำนั้นย่อตัวลงมาช้า ฮ่าฮ่า ใบหน้าที่เน่าเฟะจนเห็นกระดูกขยับเข้ามาใกล้ กลิ่นเหม็นเน่าหนักขึ้นจนเธอแทบอาเจียน เธอจะหนีไปไหน เสียงกระซิบแหบพร่าดังอยู่ข้างหู เธอเบิกตากว้างส่ายหน้าแรง ฮ่าฮ่า ไม่ ฉันไม่อยากอยู่ที่นี่ เธอพยายามลุกขึ้น แต่ทันใดนั้น มือผอมแห้งของมันก็กดไหล่เธอไว้แน่น เล็บยาวจิกเข้าไปในผิว เธอรู้สึกถึงเลือดอุ่นๆไหลออกมา ความเจ็บปวดแล่นพล่านไปทั่วร่าง อย่ากลัวไปเลย มันกระซิบ เธอแต่งงานกับเขาแล้ว เธอสั่นสะท้านหัวใจเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก ฉันไม่เข้าใจ เสียงเธอสั่นเครือ เงานั้นหัวเราะเบา ฮ่าฮ่า เสียงหัวเราะนั้นก้องสะท้อนไปทั่วห้อง สามีของเธอ มันพูดช้า ฮ่าฮ่า เขาสัญญากับฉันว่าถ้าเขาตายจะมีคนมาแทนที่ เธอแข็งทื่อไปทั้งตัว หัวใจหยุดเต้นไปชั่วขณะ อะไรนะ เสียงเธอเบาหวิวแทบไม่หลุดออกจากลำคอ มันก้มลงมากระซิบใกล้ ฮ่าฮ่า เธอคือคนแทนนั้น เธอกรีดร้องสุดเสียง พยายามดิ้นรนสุดกำลัง แต่แรงของมันมหาศาล มือที่เย็นเฉียบลากเธอไปสู่เงามืด ราวกับกำลังกลืนกินเธอทั้งเป็น เธอพยายามคว้าอะไรบางอย่าง แต่ทุกอย่างรอบตัวเป็นเพียงความว่างเปล่า ดวงตาขาวโพลนของมันจ้องลึกเข้ามาในดวงตาของเธอ ถึงเวลาของเธอแล้ว เธออ้าปากหวีดร้องอีกครั้ง แต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา แล้วทุกอย่างก็มืดสนิท เธอลืมตาขึ้นอีกครั้ง ร่างของเธอหนักอึ้ง ทุกอย่างรอบตัวมืดสนิท ไม่มีเสียงไม่มีแสงไม่มีแม้แต่ลมหายใจของเธอเอง เธอพยายามขยับตัวแต่เหมือนถูกตรึงไว้กับบางสิ่ง มือของเธอสัมผัสได้ถึงพื้นไม้แข็งๆใต้ร่าง กลิ่นอับชื้นของดินและฝุ่นคละคลุ้งอยู่ในอากาศ เธอพยายามสูดหายใจลึก ฮ่าฮ่า แต่รู้สึกเหมือนอากาศกำลังหมดไปทีละน้อย เธอเริ่มตระหนักถึงบางอย่าง เธอไม่ได้อยู่ในห้องของเธออีกแล้ว เธออยู่ในกล่องแคบ ฮ่าฮ่า กล่องไม้ หัวใจของเธอเต้นแรงจนเหมือนจะทะลุออกมา เธอใช้มือทั้งสองข้างทุบพื้นไม้เหนือหัว ช่วยด้วย มีใครอยู่ไหม ไม่มีเสียงตอบรับ เธอพยายามทุบแรงขึ้น เล็บของเธอแตกเป็นเสียงเสียงเลือดไหลซึมออกมา แต่ไม้กลับไม่ขยับแม้แต่น้อย เธอกลั้นหายใจฟังเสียงรอบตัว เงียบ เงียบสนิท มีเพียงเสียงหัวใจของเธอที่เต้นแรงจนหูอื้อ เธอกรีดร้องสุดเสียง แต่เสียงของเธอดูเหมือนถูกกลืนหายไปกับความมืด น้ำตาเริ่มไหลอาบแก้ม นี่มันอะไรกัน เธอไม่อยากตาย เธอพยายามทุบฝาไม้จนหมดแรง มืออ่อนล้าจนแทบขยับไม่ได้ แล้วทันใดนั้น เสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากความมืด เสียงกระซิบที่เธอคุ้นเคย เธอคือคนแทนที่ เธอกลั้นหายใจหัวใจแทบหยุดเต้น เสียงนั้นดังขึ้นอีก ใกล้ขึ้น ตอนนี้เธอเป็นของฉันแล้ว เธอเบิกตากว้างด้วยความหวาดกลัวสุดขีด แล้วเธอก็รู้สึกได้ มือเย็นเฉียบที่ค่อยๆลูบไล้ใบหน้าของเธอ จากนั้น ทุกอย่างก็มืดสนิทตลอดกาล